Mind&Nat
เช้านี้เป็นเช้าที่สดใสจังเลย ไม่มีเสียงอะไรมารบกวนแต่เช้า มันช่างสดชื่นจริงๆเลยน่า
แย่แล้ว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 โอ้ยให้ตายเถอะไม่ตายเถอะไม่ตายเถอะให้ตายเถอะไม่ตายตายไม่ตายไม่รู้แต่ที่รู้ๆแย่แล้ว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 ให้ตายเถอะเฮ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงดีเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ววันนี้จะไปแต่นี้ต้องทำไงต้องทำไงดีเฮ้ย
ฉันก็พูดไม่ทันขาดคำเสียงโวยวายมาอีกแล้วนะ
ใครมาตะโกนโหวกเวกโวยวายแต่เช้าเนี่ยหน้าบ้านบันนี่เนี่ย
เธอไงบันนี่
เฮ้ยอย่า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 ชายเกิล
วันนี้เธอเสียงดังโวยวายไปหมดเลยนะ
ชายเกิลไงเสียงดังโวยวายบันนี่แค่โหวกเวกโวยวายแต่ชายเกิลเสียงดังโวยวายนะ
มันต่างกันตรงไหน
มันต่างกันตรงที่เสียงดังโหวกเวกโวยวายกับเสียงดังโวยวายไง
แล้วบันนี่เธอโวยวายอะไรแต่เช้า
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วชายเกิลคืนนี้บันนี่ต้องไปงาน prom แต่ว่าบันนี่ยังไม่มีชุดสูทหล่อๆเลย
ฉันก็เห็นเธอใส่แต่ชุดเดียวเธอใส่ชุดนี้ไปงานพร้อมไม่ได้หรอ
มันไม่หล่อไม่เท่สาวๆไม่ปลื้มน่ะ
โอ้ยแล้วอย่างเธอจะไปหาชุดสูทจากไหนทันนะคืนนี้น่ะ
นั่นน่ะสิชายเกิลนี่ไงปัญหาแย่แล้ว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 คุณลุงจะช่วยเราได้ไหมเนี่ย
คุณลุงเหรอลองไปถามดูก่อนก็ได้เผื่อลุงมีชุดสูทแล้วเธอใส่ของลุงได้น่ะ
จริงด้วยชายเกิลเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยงั้นเดี๋ยวบันนี่ไปถามลุงดีกว่าไปด้วยกันเปล่า
ไปสิแต่ฉันก็กำลังคิดนะว่าถ้าเธอใส่ชุดของลุงน่ะลุงออกจะแขนยาวขายาวถ้าเธอใส่มันก็ต้องลากพื้นแน่เลยน่ะ
นั่นนะสิทำไงดีอ่ะโอ้ยคิดไม่ค่อยออกอ่ะเช้าด้วยกองทัพต้องเดินด้วยท้องแต่ไปกินไก่ร้านลุงก่อนดีกว่า
โอเคโอเคไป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 
เฮ้ย
เอ้าแล้ววันนี้เธอเป็นอะไรอีกแล้ว มันเครียดอะไรขนาดนั้นนี่ก็มา
มันไม่มีชุดใส่นะชายเกิลเธอก็รู้ว่าฉันมีอยู่ชุดเดียวนี้
เรามาถึงตัวช่วยสำคัญแล้วที่เธอน่าจะใช้ได้น่ะ
บันนี่เธอมาเฮ้อห้าถอนหายใจอะไรในร้านฉันเนี่ย
ลุง ช่วยบันนี่หน่อย
เรียกร้องความสนใจ
ชายก็ว่าบันนี่ต้องการความช่วยเหลืออย่างหนักเลยนะตอนนี้น่ะ บันนี่เธอหยุดเพ้อก่อนแล้วมาคุยกับลุงให้รู้เรื่อง
บันนี่ บันนี่มาคุยกับลุงแป๊บหนึ่ง
ว่าไงเหรอลุงนี่บันนี่อุตส่าห์แสดงความ อะไรนะ
เรียกร้องความสนใจอะ
ไม่ใช่ใจก็บันนี่แค่แสดงความรู้สึกว่าบันนี่ไม่มีเสื้อใส่นะบันนี่ไม่เรียกร้องความสนใจเลยไม่มีพิรุธเลย
ใช่ไหม ไม่ <laughs> ได้เรียกร้องเลย
ไม่ได้เรียกร้องเลย
บันนี่ต้องการอะไรนะ
ต้องการไก่ครับลุง
ไม่ใช่เรื่องที่ฉันจะถามอะนะเธอกลุ้มใจอะไรเนี่ย
อ๋อบันนี่ไม่มีชุดใส่เลยลุงบันนี่มีชุดอยู่ชุดเดียวเนี่ยชุดสีเหลืองนี่และคืนนี้ต้องมีงานไปงานพรอมด้วยและประเด็นคือบันนี่ยังไม่มีชุดสูทใส่เลยต้องทำยังไงเนี่ยลุงมีชุดสูทให้บันนี่ยืมไหมนี้
ชุดสูทเหรอลุงก็ไม่มีอะนะลุงมีแค่ชุดเดียวนะชุดที่ลุงใส่ชุดสีน้ำเงินเนี่ยลุงทอดไข่ชุดนี้พอเอาไปใส่ได้ไหม
อันนี้ไม่เท่ลุง ใส่ชุดนี้มันก็ไม่หล่ออะดิ
เธออยากลองชุดลุงหรือเปล่า
มันนี่ไม่เอาหรอกมันไม่หล่อชายเกิลแต่ขอบคุณมากเลยนะครับลุง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันพอจะมีคำแนะนำนะหลังร้านฉันมีร้านขายเสื้อผ้าอยู่ทำไมเธอไม่ไปดูล่ะบันนี่
เอ๊ะจริงด้วยชายเกิลไปแล้วไม่เจอล่ะลุง
เธอก็ต้องไปลองก่อนไงบันนี่
แล้วถ้าไปแล้วไม่เจอล่ะ
ก็ต้องไปดูก่อนไง
ถ้าไปแล้วมันไม่มีนี่
ไม่มีก็ค่อยว่ากันอีกที
ก็ต้องไปดูก่อนตามที่ลุงว่าแหละบันนี่ถ้าเธอไม่ไปแล้วเธอจะมีชุดเหรอ
จริงด้วย ใช่จริงด้วยชายเกิลเธอพูดถูก
อ้าวฉันก็พูดเหมือนใจก็พูดทำไมฉันถึงพูดไม่ถูกอะบันนี่
แล้วก็ลุงบอกอย่างนั้นนะชายเกิลบอกอย่างนี้แต่ใครก็พูดถูกนะ
ว่าแต่บันนี่เธอจะไปดูชุดเลยหรือว่าจะกินไก่ก่อนเหรอ
ฉันว่าฉันกินไก่ก่อนไก่ร้านลุงอร่อยกินไก่เสร็จจะได้มีกำลังมีแรงอะนะ
ว่าแต่ถ้าเธอกินไก่เสร็จแล้วเธอจะไม่กลัวเอวเธอขยายเหรอกินเสร็จแล้วไปลองชุดน่ะ
เอวฉันไม่ขยายหรอก ฉันตัวผอมชายเกิลฉันไม่ได้อ้วนเหมือนเธอนะใช่ไหม
อืมหอมมาก
เออ พูดไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะบันนี่
อะไรของลุงเนี่ยรู้สึกว่าช่วงหลังมีปัญหากับบันนี่บ่อยเหลือเกินนะ สักยกไหมลุงสักยกไหมมาเดี๋ยวบันนี่ยกก่อนเลยมายกเก้าอี้เนี่ยยกเก้าอี้เนี่ย
<laughs> หยุด
ยกไม่ขึ้น
เออบันนี่เธอหยุดกินไก่ซะ
กินไก่ยำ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 
โอ้ โหบันนี่เธอกินสองตัวฉันว่าเธอต้องใส่ชุดที่ร้านไม่ได้แน่ๆเลย
มันอร่อยมากเลยลุ ง โอ้ยขอบคุณมากเลยสำหรับคำแนะนำเนี่ยชายก็จะพูดอะไรนะ
ฉันบอกว่าเธอกินไปทั้งสองตัวเธอต้องใส่ชุดที่ร้านไม่ได้แน่ๆเลยถ้าชุดมีน่ะ
เฮ้ยไม่จริงนะก่อนที่บันนี่จะอ้วนบันนี่ต้องไปรีบไปลองชุดก่อนว้ายขอบคุณมากนะลุงสำหรับเลี้ยงไก่นะ
ฉันไม่ได้เลี้ยงนะแต่ว่าฉันจะ เก็บตังค์ทีหลังก็ได้บันนี่
ไปลองชุดที่ร้านดีกว่าวิว ลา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 ไปดูชุดกันดีกว่าไปดูชุดไปดูชุดไปดูชุดบานเอาฟิต
อารมณ์ดีเชียวนะพอจะได้ลองชุดเนี่ย
อุ้ยร้านเปิดด้วยชายก็ต้องอารมณ์ดีสิจะมีชุดใส่ไปงานพรอมคืนนี้แล้วหลายๆคนอาจสงสัยงานพรอมคืออะไรงานพรอมเนี่ยก็คืองานอะไรนะชายเกิล
มันเป็นงานราตรีนะบันนี่
โอ้ใช่ใช่งานราตรีนะ
ใช่ที่โรงเรียนชอบจัดน่ะ
ใช่จริงๆบันนี่รู้นะแต่บันนี่ไม่บอกบันนี่เลยให้ชายเกิลบอกบันนี่ไม่ได้ไม่รู้นะ
ฮ่าฮ่าชายก็เคยไปด้วยแหละบันนี่
ชายเกิลเธอไปกับใครนี้
ฉันก็ไม่บอกหรอก
ให้ตายเถอะบันนี่ไม่อยากรู้ก็ได้เซเนมาซามาเซ
สวัสดีค่ะพี่สาว
อ้าวว่ายังไงบันนี่กับชายเกิลโอ้เสียงหวานเชียวนะพี่สาวไม่ได้เจอกันนานนมคอยังเคล็ดเหมือนเดิมนะเนี่ย
ฮ่าฮ่าใช่เลยคอยังไม่หายสักทีหรอ
มันรักษาไม่หายอะนะบันนี่กับชายเกิลวันนี้มาทำอะไรกันคะเนี่ย
อ๋อพอดีบันนี่จะมาดูชุดไปงานพร้อมกับพี่สาวดูชุดสูทน่ะ
อ๋อดูชุดสูทชุดสูทว่าแต่บันนี่ใส่อะไรคะ บันนี่ใส่
เอิ่ม
มาตรฐานชายไทยทั่วไปอะครับคุณพี่
มาตรฐานจะไปไม่น่าจะตัวเทียบเท่าบันนี่นะ
เฮ้
เอ๋งั้นเอาใหม่เป็นมาตรฐานกระต่ายไทย
มาตรฐานกระต่ายไทยครับคุณพี่
อ๋อมาตรฐานกระต่ายไทยน่าจะเบอร์ S นะ
เอ
เบอร์ S เหรอ
อยู่ตรงไหนน่ะคุณพี่
อ๋อดูจากรูปหุ่นแล้วบันนี่ไม่น่าจะใส่ได้นะพุงมันอ้วน
แจ็คเกิล
นี่ไงบันนี่ชุดสูทอยู่ทางนี้เต็มเลยเธอลองดูก่อนหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่สุดๆนี่ตรงนี้ใส่ได้ไหมครับคุณพี่
ดูจากพุงแล้วบันนี่ใส่ไม่ได้แน่นอน
เอพุงเธอ
งี้ทำไงอะใส่มือห่นึ่งไม่ได้อะแจ็คเกิล
แย ฉันว่านะเพราะเธอกินไก่ไปสองตัวแน่ๆเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บคาเมลแป๊บฮึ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 บ ได้ไหมแจ็คเกิล
ก็ดูไม่ได้ลดลงเลยอะบันนี่
บันนี่ฟังพี่สาวนะถ้าเขาเบลอย่างนี้เนี่ยเธอจะใส่กางเกงไม่ได้นะเพราะตูดเธอโผล่
<laughs> โอ้จริงด้วย
ให้ตายเธอใช้ก็ทำไงเดี๋ยว
คิดออกแล้วในห้องลองชุดน่ะบันนี่ลองไปดูสิมันมีชุดมือสองอยู่เผื่อจะใส่ได้นะ
ฮะห้องลองชุดเหรอ ห้องนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ลองดูสิมีมือสองอยู่
ได้ชายเกิลอย่าเพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวมันนี่เปอร์
โอเคโอเค ว่าแต่
ชุดมือสองเหรอหรือแป๊บหนึ่งนะ น่าจะเป็นชุดตรงนี้แน่เลยวันนี้ว่า
โอ้ย ว่าแต่คุณพี่สาวชุดมือสองนี่เป็นชุดของใครหรอ
อ๋อเป็นชุดที่คนก็ไม่ใส่กันแล้วแล้วเขามาบริจาคกันนะ
โอ้ชุดบริจาคมือสอง
โอ้ใส่เสร็จแล้วชายเกิล ทะเด
ว้าวบันนี่เธอมีชุดสูทแล้วใส่ได้พอดีเลยนี่นา
พอดีเลยดูสิเป็นไงหล่อเปล่า
ไหนบันนี่เธอหันหลังหันหลังหน่อย
หันหลังดูดิ
หันหลังหันหลังหันหลังโอเคดูดีมากเลยนะขาก็พอดีเอ๊ะข้างหน้าแขนก็โอเคโอ้
หันหลัง อะไรเหรอ
บันนี่ทำไมมันมีหัวอะไรพอกออกมาจากปากเธอน่ะแถวคอน่ะ
หัวไหนอะ ไหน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 
โอ้บันนี่เธออยู่เฉยๆหรือฉันว่ามันหลอนแปลกๆแล้วบันนี่โอ้ตอนนี้เธอมีมือแล้วด้วยนะ
เฮ้ยบันนี่มีมือด้วยถอดดีกว่าถอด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 ชุดอะไรเนี่ยเอ้ยถอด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 ชายเกิลทำไมถอดไม่ออกเนี่ย
เอ้า บันนี่เธอออกมันนี่ก่อนเร็ว
เฮ้ย ชายเกิลจะถอดไม่ออก
มาให้ฉันดูหน่อย
ชุดนี้เป็นชุดที่มีผู้ชายคนหนึ่งมาฝากไว้อะนะ
ชายคนหนึ่งมาฝากไว้เขายังมีชีวิตอยู่ดีใช่ไหมคะพี่สาว
ไม่ได้อาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้นะ
เฮ
เฮ้ย
้ ย
นี่มันชุดหลอน่นี่ชายเกิล
บันนี นี่มันชุดหลอนชุดมีอาถรรพ์หรือเปล่านะเธอถึงถอดไม่ออกนะ
ถอดก็ไม่ออกด้วย จริงด้วยชายก็ทำไงเนี่ย
บันนี่ฉันหลอนน่ะว่าแต่งงานพร้อมเธอตอนไหนนะ
ก็จะเริ่มแล้วเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เอ้ยหรือเธอก็ต้องใส่ชุดนี้แหละไปก่อน
เฮ้ยทำไงดีเนี่ยถอดไม่ออกคุณพีนะไม่คุยด้วยแล้วไปดีกว่าเฮ้ยไปเตรียมตัวไปงานพรอมก่อน
เอา
นี่มัน ผีดี
บันนี่งานพรอมเธอจะเริ่มแล้วนี่ทำไมเธอยังไม่ออกมาสักทีนะ
ก้าวขาไม่ออกเลยอ่ะ
เอามันมีอะไรบันนี่
มันมี ถันชุดสูทบันนี่นะ
เธอหลอนไปเองหรือเปล่า
ไม่หลอนใจก็เธอมาดูสิ
ไหนล่ะ
นี่มันเจ้าของชุดสูทชัวร์เลยใจก็ดูสิมีหน้าคล้ายบันนี่ด้วย
เหมือนกันเป๊ะเลย
บันนี่อยากจะถอดให้นะแต่บันนี่ถอดไม่ได้
บันนี่ฉันว่าเขาต้องประสบอุบัติเหตุแน่เลย
ว้ายเขามาทวงชุดสูทคืนฉันก็ดูชุดสูทดิชุดสูทเดินได้
เอาชุดสูทออกไปแล้วนะ
จริงด้วย เอาชุดไม่ออกนะชายเกิลเมื่อกี้เอาออกไปแล้วทำไมมันยังอยู่นะ
นั่นดิบันนี่เมื่อกี้เขามาเอาชุดสูทไปแล้วนี่นะแต่ว่าตอนเนี้ย
เฮ้ย
มัน
เกิดอะไรขึ้น
หลอนกว่าเดิมอีกเธอดูมือเธอสิมันดำเกรียมเลยแถมหน้าตาเฮ้ยบันนี่ฉันไม่อยู่ด้วยแล้วฉันไปดีกว่าฉันไม่อยู่ฉันจะไม่อยู่กับเธอแล้ว
ไม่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 ชายเกิลไม่
ฉัน
ไม่ไม่นะ
เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแวบๆ
เธอเห็นอะไรอ่ะ
บันนี่เขาเป็นผีหัวกลับที่หลอนมาก
บันนี่รู้สึก ว้าวนี่มัน ผีหัวกลับนี่มันมาตามทวงชุด
บันนี่ฉันว่าเธอเอาชุดคืนเขาไปแล้วเราไปทำบุญกันเถอะ
เอาชุดไปเลยบันนี่ไม่เอาแล้ว